สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้า กับวันที่ ยี่สิบสาม วันพุธ เดือนกุมภาพันธ์ครับวันนี้ อีกเช่นเคยครับ ใกล้จะปิดร้านแล้วพวกเราก็จะมาอัปเดตครับ อัปเดต ร้านของพวกเราครับ อัปเดตยอดขายแล้วก็ดูบรรยากาศ ในร้านครับเนาะ เดินดูรอบเดินดูความสะอาดในร้านของพวกเราครับ แล้วก็จะมาอัปเดตยอดขายของเราวันนี้ครับผมเนาะ วันนี้วันพุธครับ พรุ่งนี้มีดิวที่จะมีสินค้ามาส่งครับวันพฤหัสครับของพวกเราก็จะมา ส่งวันวันพุธเอ้ยวันพฤหัสและก็วันจันทร์ครับเนาะ พรุ่งนี้วันพฤหัสก็ สินค้าจะมาลงครับ แต่ไม่รู้ว่า สินค้าจะมาเยอะหรือเปล่า ได้ตามเป้าใบสั่งสินค้าหรือเปล่าแล้วก็ได้สินค้าที่เราต้องการหรือเปล่าครับเนาะ ก็ต้องรอพรุ่งนี้แหละครับ วันนี้ที่ผมดูก่อนที่จะทำคลิปก็ ยอดที่ ยอดที่ใบสั่งสินค้าก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ นะ ช่วงบ่ายสามก็จะอัปเดตมาครับช่วงบ่ายสามของวันที่ก่อนที่สินค้าจะลงครับสมมติว่าวันนี้ อ่าวันพุธครับพรุ่งนี้สินค้าจะมาลงเนาะ อ่าทางถูกดีครับ ก็จะส่งใบส่งสินค้ามาที่เครื่องขายครับ สินค้าอัปเดตว่ามาที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ แต่เป็นแค่ประมาณการของเขาเฉยๆครับเนาะ ที่ส่งที่สั่งไปไปไปสั่งสินค้า ไปสั่งสินค้าไปที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าทางถูกดีจะตัดให้เราเหลือเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเย็นนี้ถูกดีมาตรฐานเขาขึ้นขึ้นของแล้วครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นของเสร็จแล้ว ขึ้นของเสร็จแล้วตอนนี้เราของอยู่บนรถของขนส่งเรียบร้อยครับ แต่พรุ่งนี้เช้าแล้วครับถึงจะรู้ว่าพวกเราได้อะไรมามั่งครับเนาะ ว่าสินค้าที่จะมาจริงคือเท่าไหร่กันครับเนาะ เนี่ย ก็เลยมาอัปเดต ยอดขายพวกเราจีจี้ทำอะไร
เก็บใบเสร็จ ไอชินโช
ขอให้ส่งวันไหน
ส่งพรุ่งนี้ไปกับรถรถมาส่งของ
โอ้นี่ฮะ ใบเสร็จที่ไหนดู อันนี้เป็นใบเสร็จที่ลูกค้าเรามาซื้อใช่ไหมครับ แล้วก็เราทำยังไง
ซื้อเกินร้อยร้อยห้าสิบบาท
อ่าซื้อยอดถึงร้อยห้าสิบบาทเนาะต้องเกินไหม
เขียนชื่อ
ร้อยห้าสิบบาทได้ไหม
เกิน ร้อยห้าสิบบาทได้
อ่างั้นถึงร้อยห้าสิบบาทก็ได้เขียนชื่ออย่างเงี้ยขออนุญาตครับเนาะเขียนชื่อด้านหลังเขียนเบอร์โทรครับชื่ออะไรหน่อยนภารัตน์งามชื่อครับ นะฮะเขียนเบอร์โทรลงไปแล้วเราก็ทำไง
ใส่ใน
อ๋อ วันนี้พวกเราจะใส่ซองนี่ฮะ ใส่ซองแล้วก็เขียนชื่อร้านธีรทรการค้าอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไร รหัสเราบอก
ใช่รหัสร้าน
รหัสร้านของเราครับแล้วก็วันที่ครับใส่ซองสีน้ำตาล เพื่อที่จะฝากไปกับรถพรุ่งนี้ โอ้นี่ฮะ เขาจะไปจับ เขาไปจับเลยใช่ไหมเขาจับวันที่อะไร เดี๋ยวดูครับผมเนาะ เขาจะจับวันแรกวันที่ไหนเนาะ
นี่ข้างล่าง มองเห็นไหม
วัน จับรางวัลครั้งที่หนึ่งวันที่สิบแปดมีนาคมครับ โอ้ ขอให้พวกเราได้มอเตอร์ไซค์หรือว่าทองครับ นี่ฮะมีทั้งทองมีทั้งมอเตอร์ไซค์ครับ อยากให้ลูกค้าพวกเราได้ทองหรือว่ามอเตอร์ไซค์ครับผมเนาะ นี่ฮะ พนักงานพวกเราก็นับ นับจำนวนของ บิลที่ ส่งไปเนาะ บิลที่จะส่งไปครับนี่ฮะเขียนใส่กระดาษ อย่างเงี้ยเขียนใส่ซองสีน้ำตาล เราเขียนรหัสร้านครับผม แล้วก็วันที่ครับ เพื่อที่จะส่งกลับไปที่กับรถขนส่งพรุ่งนี้ฮะ นี่ครับผมเนาะ เขาเพิ่งแจ้งมาในไลน์เมื่อกี้ครับก็เลยรีบทำครับผมเนาะ วันนี้ก็เราดูบรรยากาศครับของพวกเรา นี่ฮะ หน้าบ้านพวกเรามีขนมโรตีมาขายครับ มีโรตีมาขายครับผม เออสวัสดีครับ นี่ฮะ บรรยากาศก่อนปิดร้านครับวันนี้น้องจิกกี้อยู่คนเดียว นะ น้องจิกกี้อยู่คนเดียวครับทำการคนเดียวครับวันนี้ โอ้จิบจิบมาแล้วครับ อืม นี่บวยเอาไว้หรือบอก จิบวยนี้ จะลังมาไหน
ขอไปคืนแล้ว
อาเจ มีได้ใบสั่งสินค้ามีน้ำมันพืชมาเยอะไหม
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตามที่เขาให้มาหรือเปล่า
ได้ประมาณกี่ลังอะคุยออกสื่อก็ได้มาได้ประมาณกี่ลัง
เดี๋ยวนะพิมพ์ กุ๊กสองลัง
อืม
มรกตหนึ่งลังองุ่นหนึ่งลัง ทับทิม หนึ่งลัง
อืม
หยกน้ำมันปาล์มสอง
อืม
หยก มาทำไม
นี่ฮะ
ออลินสอง
พนักงานพวกเราจะจดจ่อเรื่องน้ำมันพืชแค่อย่างอื่นไม่ดูเลยเนาะ ในสามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการนี้ไม่ได้มองสินค้าอื่นเลยครับ
น้ำมัน
รอน้ำมันอย่างเดียว
อยากได้น้ำมัน
รอน้ำมันอย่างเดียวนี่ฮะดู
น้ำมัน ยังเลย
คิดดูสิครับ
จ่ายตาจีต่างหากต่างหากต่างหากอะไรนะ อ่ามาตอนมาเอาเบอร์เอาเบอร์ทำมันจะบอก ทำมาทำมา
สินค้าใบสั่งซื้อไปที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ พนักงานพวกเราก็ เขียนไว้ฮะ
อันทาง
นะคะ สี่พันสามพัน ถ้าเราจ่ายแล้วเหลือสี่พันอ่ะถ้าเราจ่ายแล้ว
ตัวตัว
ฮะ
ตัวเนี้ยเป็นสาขาบุรีรัมย์ส่งสั่งไปใช่ไหม จะได้เข้าใจ
ใช่ใช่
จะได้บอก เอฟ ซี ถูก
เขาเรียกว่าคนที่ดูแลเราน่ะเขาเป็นคนสั่งให้
อ๋อ กระจ่างแล้วครับผมนี่ฮะกระจ่างแล้ว
เพราะแต่ละสาขาจะมี เอส ซี ดูแลอยู่เขาก็จะดูสินค้าให้เรา
อ่า อ่า
เขาสั่งให้
อ๋อ
เราก็สั่งด้วย
ก็เข้าใจแล้วครับผมที่ว่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการนี่คืออ่าพนักงานที่ดูแลพวกเราเนาะ ที่ทีมหน่วยดูแลพวกเรา
ไอเดียของเรา
เป็นคนสั่งสินค้าไปครับที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการจริงครับ แต่พอไปถึงคลังที่ ขอนแก่นครับ จะตัดเหลือเท่าไหร่ไม่ทราบครับผมเนาะอย่างวันนี้สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ นะฮะ
ก้อนไม่กุนนะ
เข้าใจแล้วครับผม ว่าพวกเรา สั่งไปแต่เราไม่ได้สั่งเองครับมีทีมสั่งให้พวกเราครับเนาะ เป็นพนักงานที่ ไม่รู้ว่าพูดผิดพูดถูกครับเผื่อถูกดีมีมาตรฐานหรืออ่าพนักงานที่
ตอนนี้
รู้ครับก็คอมเมนต์เข้ามาครับเนาะว่า
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พร้อมรถ
เป็นยังไงเนาะ
พัฒนาพัฒนา
ใบสั่งสินค้าพวกเราไปที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดรายการครับ
โอ้โห พวกป้าทำมีคุณบ้า
ตะลันไทย
พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นยังไงเราดูกัน
ทางนี้เข้าไปที่โปรได้ ที่โปรที่โปรมาก็ แล้วก็เอารหัสนี้ให้เขา
ปิดแล้วเนาะ หมดแล้วแหละ
เนี่ยที่รหัสที่มีตัวอีตรงนี้เข้าไปได้
มา
อีจูนมาแล้ว แต่นี่นี่ ตู้ทรงใจเราซื้ออยู่โอ๊ะ ไรเราต้องถ่ายมันเราเคยลืมกล่องบัตรดิ อุ้ยมีเรา
วันนี้มีสรรพากรมานะช่วงช่วงเที่ยงครับเขามาติดอะไรจิ๊บ
ไม่ติดสติ๊กเกอร์เครื่อง
นี่ฮะ สรรพากรก็มาตามหลังเพราะว่าเขามาติดสติ๊กเกอร์เครื่องตัวนี้ครับนี่ฮะ เป็นตัวนี้นะครับทุกๆร้านต้องได้ใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะไม่ต้องตกใจเห็นสรรพากรไปบ้านนะครับ อย่าตกใจนะครับผมเขามาติดแค่สติ๊กเกอร์ครับเขารู้ว่าเรากลัวครับเนาะมาถึงเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวมาติดแค่สติ๊กเกอร์ตัวนี้ครับผมนี้ สรรพากรมาเยือนครับวันนี้ โอ้ได้คอนเทนต์แล้วว่าสรรพากรมาเยี่ยมตกใจหมดเลยอย่างนี้เนาะ นี่ฮะคอนเทนต์ในวันนี้ดูจะเอาอะไรครับ
สิ้นเงินไป
มามาอัปเดตครับเปิดเครื่องหน่อยครับ อัปเดตยอดขายวันนี้ครับผม โอ้ตายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ครับวันนี้จีจี้ นี่ครับยอดขายตกฮวบฮาบครับ เจ็ดอะไรเนี่ย เจ็ดศูนย์หกสามครับ โอ้โหเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ครับผม ทำไมยอดตกเหลือเกินครับ จากหมื่นต้นต้นหมื่นสองหมื่นสามวันนี้เหลือเจ็ดพันกว่าบาทครับ
ไม่มีของขายนี่แหละ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ ถ้าพนักงานหรือคลังสินค้าของถูกดีมีมาตรฐานหรือทีมผู้บริหารครับ ยอดผมตกครับ เพราะว่าสินค้าเราไม่มีครับผมไม่มีสินค้าที่จะ ลูกค้าเอาอะไร ไม่มีสินค้าที่จะขายครับ ไม่มีสินค้าขายทำให้เรายอดตกฮวบฮาบเลยครับผม พูดไปเล่นอย่างนั้นไม่เป็นไรครับว่าพรุ่งนี้น่าจะมีมาครับแต่เราก็พูดให้สนุกสนานไปครับเนาะไอ้ที่ว่ายอดตกอาจจะเป็นครับช่วงนี้เมื่อวานซื้อไปเยอะแล้วนะวันนี้ก็ซื้อน้อยลงครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะยอดเยอะกว่านี้ครับเป็นเรื่องปกติครับวันนี้ได้แค่ เจ็ดพันกว่าบาทครับนี่ฮะ เป็นวันแรกที่ยอดน้อยที่สุดครับของพวกเราวันนี้เนาะเป็นวันแรกที่เราขายมาได้ยอดน้อยที่สุดครับคือวันนี้ ยอดอยู่ที่แค่ เจ็ดพัน หน่อยๆครับผมเนาะนี่ฮะ พวกเราก็อัปเดตทุกวันครับเห็นเลยฮะเนี่ยพวกเราขายของถ้าไล่รูไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมลงคลิปมาครับจะรู้เลยว่าพวกเรายอดได้ยังไงประมาณวันที่อะไรยอดเท่าไหร่ครับเนาะ แล้วก็ดูวันนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ ยอดแค่ เจ็ดพัน บาทครับนี่ฮะ พรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งว่ายอด จะประมาณเท่าไหร่ครับเนาะนะฮะ ต้องอัปเดตทุกวันครับเราจะได้รู้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับ ธีรทรการค้าครับวันนี้กับยอดที่ต่ำที่สุดใน อ่าตั้งแต่เปิดร้านมาครับเนาะได้แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ วันนี้ยอดตกฮวบฮาบครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับ สุรัตน์ค้าข้าวอยู่ <laughs> ก็เอาไปมั่วครับร้านเยอะเหลือเกินขอไปครับขอไปครับนะฮะเราไม่อยากลงคลิปอยากตัดต่อครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเราธีรทรการค้าครับ อ่า คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ